ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมา และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยครับท่าน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง สิบหก กรกฎาคม เราไปชมกันเลยครับท่านเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ชนเด่นบุญ สองสูตรชน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาชนสี่หก สี่หก อดีตที่แล้วก็ชน แปดศูนย์ก็ผ่านศูนย์ ต่อมาครับ เจ้านี้ อัปเดต แนวทาง วิ่งบนสามตัว เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสี่ สามห้าศูนย์ หกเจ็ดเก้า ห้าเก้าศูนย์ สี่ห้าหก ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดเก้าหนึ่ง ต่อมาเลยเจ้านี้ ฝากมาแนวทางสิบหน่วย หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้า สี่ตัว อดีตที่แล้วห้าหกเจ็ดแปด ก็ผ่านเจ็ดนะโทษทีผ่านห้านะ ต่อมาเลยเจ้านี้ สิบล่างสองตัว ฝากมา สี่ห้า สี่ห้า อดีตที่แล้วศูนย์หนึ่ง แนวดันใหม่นี้ก็ฝากมาสี่กับห้า ต่อมาเลยเจ้านี้ ดุ่ยภรัญ ฝากมาชุดห้าศูนย์สี่ ห้าหนึ่งสี่ และก็คู่ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ต่อมาครับเจ้านี้ พิมพ์ แนวทางดับล่างตัวเดียว ฝากมาดับ เจ็ด ฝากมาดับเจ็ดตัวเดียว ก็ขอบคุณมาก ต่อมาครับใบนี้ หวยชมเพ ฝากมาแนวทาง สามตัว หกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปด อดีตที่แล้วแปดเก้าศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหกเจ็ดแปด ต่อมาเลยเจ้านี้ สอนอโบนโชน แปดกับเก้า แล้วก็ฝากมาคู่หกหนึ่ง หกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ต่อมาใบนี้ครับ นายทีเค นายทีเคฝากมา แนวทางสิบหน่วยบนห้าตัว สองห้าหกเจ็ดแปด สองห้าหกเจ็ดแปด อดีตที่แล้วห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ต่อมาใบนี้ครับ แนวทางหน่วยล่าง เจ้านี้ก็ฝากมาสองตัว สี่ห้า ฝากมาสี่แล้วก็ฝากมาห้า ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากแล้ว ต่อมาครับเจ้านี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง เด่นบนสี่ตัว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาห้าหกเจ็ด แปดห้าหกเจ็ดแปด เน้นสิบหน่วยการร้อย อดีตที่แล้วสองสามสี่ห้า ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ ปรีชา ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วครับนะ เป็นอดีตเก่าที่แล้ว ก็ผ่านหกหนึ่งหนึ่งหก ผ่านคู่ล่างกลับตัว แนวทางใหม่นี้ครับไปชม สามแปดแปดหนึ่ง แปดสองห้าแปด ห้าเจ็ดสามเจ็ด สามเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าสองชุดสาม ตัว เก้าสามตัวที่เก้าสามแปดห้าสามเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่งห้าแปดสองวิ่ง แปด ต่อมาใบนี้ครับ ก็ฝากมาแนวทาง โชนล่างล่างโชนเนาะ ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าๆนะอดีตเก่าๆสามศูนย์ก็ผ่าน ศูนย์หกโชนแล้วก็ผ่านศูนย์ หน่วยล่างนะ เราไปชมอดีตที่แล้ว อดีตที่แล้วฝากมาโชน สี่ห้าหก สี่ห้าหก อดีตที่แล้วฝากมาโชน สามตัวผ่านหก ผ่านหกหน่วยล่างผ่านหกหน่วยล่างนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับตัวอะไร แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาโชนเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่งสองแล้วก็แปดหนึ่งหกเจ็ดก็ชนเจ็ดหนึ่ง เป็นแนวทางเป็นแนวทางโชนเด่นล่าง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยดับ ดับหน่วยบนเจ้านี้ ฝากมาดับสามหนึ่งห้าห้า อดีตที่แล้วดับสี่สามหกเก้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา ดับสามหนึ่งห้าห้า ก็ดับสามหนึ่งห้าชนห้า ดับสามตัวต่อมาเลยเจ้านี้ เลขกำลังวันอาทิตย์ หนึ่งสามสี่หนึ่งสามหกหนึ่งสามแปดหนึ่งสี่แปด สามสี่เจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดเก้าคู่หนึ่งแปดหนึ่งสี่แปดสี่ หนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่สามเจ็ดนะท่านมีหลายชุดนะเก็บหน้าจอได้ ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย